สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว skin ใหม่อย่าง Crystal Rose Kaisa นะคะ แต่ฉันจะบอกไว้ก่อนว่าฉันไม่เคยเล่น Kai'Sa เลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ฉันได้หยิบลงมาเล่นนะคะ เล่นตาแรกมันก็อาจจะยังงงๆ skill อยู่นะคะ เพราะว่าฉันเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกจริงๆ แต่ตาที่2น่าจะดีขึ้นอยู่นะ เพราะนี่ก็เริ่มจับทางได้แล้วว่า skill Kai'Sa มันประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูท่า warp กันสักหน่อยดีกว่าเนาะ ก็คือมีโปโลเอาผ้ามาให้ เมื่อจะเธออยู่กับผ้าเท่ากับ เล่นผ้าเลยค่ะ ช่ำๆ ตาที่3คือฉันกดไม่ได้ AD นะคะ แต่มีคนบอกว่า Kai'Sa เล่นกลางได้ อ่าฮะ โอเคก็ลองดูค่ะ โหป่าแก๊งบนแล้วนะ เดี๋ยวฉันว่าฉันน่าจะไปทันอยู่นะ นี่ได้ buff ตัวใหญ่มาด้วย buff เป็นอ้วนมีจิต อ้วนมีจิต นี่นะ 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 พุ่งไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ยิง missile นี่นะ นี่นะ โอ้โห มันแฟด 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 นี่นะ ไอ้มันเอ็กซอจาน โอ้ยนิดเดียว ไม่น่าทันไหมเนี่ย โอเค ไม่น่าทัน กินฮันนี่ฟุตทัน นอยเวอร์ ฉันว่ามันก็ได้อยู่นะ Kai'Sa กลาง แต่ส่วนตัวแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ส่วนมากถ้า AD กลางก็น่าจะเป็น feel แบบ ลูเซียนปะ อะไรประมาณนี้ แล้วดูนางซิกมันต่อฉัน แรงฉ่ำเกิน โอเค เดี๋ยวไปช่วยป่าเอามัง เอ้ย ไม่ใช่มังกรสิ ป่าเอา mimic ก่อนเนาะ ไปมังกรทันไหมล่ะ เคลียร์คลิปแป๊บนึงค่ะ แป๊บเดียว ไม่อยากขาดคลิป กลัวจน กลัวไม่มีตังค์ซื้อของนะคะ เพราะเราจะอีโวความสวยอยู่ โอ้ยทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย เอ้ย ฉันต้องถอยก่อนนะ ป่ามันมาแล้วอะ โอ้ยอย่าขอบคุณค่ะที่ไม่สมัยพลาดนะคะ หนีทันอยู่เนาะ โอเค งั้นแยกย้ายค่ะ กับใครกับมันตามนั้นจบ เดี๋ยวฉันลองขึ้นไปแก๊งบนสักหน่อยดีกว่า น่าจะได้อยู่ละมั้ง อุ้ยแต่เดี๋ยวนะ นางยูมินางเดินขึ้นมานี่ นางจะผ่านพุ่มไหม เอาผ่านจริงจะมาค่ะ เตรียมตัวขีด เตรียม โอ้โห ใช้บาเรีย ใช้ฮิล เสียสเปลหมดเลยค่ะ แรงมาก เดี๋ยวฉันจะพยายามเคลียร์คลิปให้เร็วๆ แล้วก็ถ้าได้ป้อมก็ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก10วิ object จะเกิดแล้วด้วย แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าดันคลิปสูงไป แต่ตอนนี้ไม่สนไม่แคร์ครับตีป้อมอย่างเดียว ไม่สนไม่แคร์ no สน no care no สน no care ค่ะ ไปแล้วค่ะ bye ภารกิจนางฟ้าสำเร็จลุล่วง แล้วมังกรเกิดพอดีเลยอะ timing คือลดเวอร์ น่าจะได้แล้วแหละเนาะ โอเค ฉันกลับไปดีกว่าละกันได้ขอเอ้ยแต่ว่าใครวับมาอีว่ามีเจ็ดอีว่ามีเจ็ดนี่โดนบวกสนั่นเวอร์คือฉันยังไม่ได้กลับเลยอะ แต่เดี๋ยวสู้ก่อนละกันนะคะ เอาทุกคนเตรียมตัวนะ ไปต่อแหลกกันค่ะโดนเรียบร้อยเอานี้ก่อนดีกว่านี่ จะไปไหนล่ะนางยูเมะจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะอีกนิดเดียวอย่าให้มันรอดแค่แล้วสวยค่ะ นางซิกนี่ ระยะโป๊กหลอดมันไกลใช่หรอกนะ ระวังตายนะคะ เดี๋ยวว่าฉันจะพยายามเอาคลิปกองนี้แล้วอาจจะกลับก่อนก็ได้นะเพราะว่ามานาหล่อนก็ไม่พอแล้วก็ อาจจะไม่ได้ด้วยเลือดฉันก็น้อยแต่ว่าเดี๋ยวลองขึ้นไปแกงบนก่อนละกันเผื่อได้นะเผื่อได้ มาค่ะมาค่ะมาเลยพลังแห่งการละลายแทงพลังแห่งการละลายแทงพลังแห่งการละลายแทงโอ้ยยิงไม่ติดสแต็กไม่ครบอ่ะนี่นะอีกนิดเดียวนี่นะอ้าวอีกนิดเดียว อ่ะคืออะไรอ่ะเหลือนิดเดียวมาก น้อยเวอร์อ่ะโอ้ยกลับแล้วกำลังไปนะคะ อย่าเพิ่งเข็ดกันนะคะ ไม่รู้จะทันไหมอ่ะ เตรียมตัวไปต่อแหล่กันค่ะ ได้ไหม โอ้ยเอานี่นี่โอเคอุ้ยแต่ว่าตายแล้ววีโกโลคีดชิบหายชิบหายวารัส <laughs> ลาก่อนวารัสหนีไปฉันเป็นตัวล่อให้ว้าย ไม่รอดอ่ะสวยหรอมันก็แอบ late game อยู่นะตอนเนี้ยนาซัดของมันก็ได้หลายชิ้นแล้วอะ แต่ฉันจะไปช่วยแล้วกัน แต่หล่อนก็อย่าเพิ่งทิ้งฉันนะ ไปแต่หล่อนก็อย่าเพิ่งทิ้งฉันนะนี่ค่ะพลังแห่งการละลายแทง พลังแห่งการละลายแทงพลังแห่งการละลายแทงพลังแห่งการละลายแทงเลิศอุ้ยตายแล้ว เกือบเครียด เธอรอดอยู่ใช่ไหม งั้นฉันกลับนะฉัน อยู่ก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวเอามังกรเลยก็ได้ค่ะเลือดเราน่าจะได้อยู่แหละเพราะว่าวีโก้ไงก็มีสมัยเอาเลือดเนาะ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวให้เซนน่าช่วยฮิวให้ก็ได้ตีค่ะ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 ระเบิดแตกแล้วก็ยิง missile ไป แบบช่ำๆ12 ลูกโอเค นาซัดแยกดันอยู่นะ แต่ก็เดียวแหละถือว่าตัดกำลังตัวบอสมันไปได้หนึ่งเนาะ เดี๋ยวฉันพยายามลองเข้าด้านหลังแล้วกัน แต่รอ โอเคไปต่อแหล่กันค่ะแล้วไงแล้วไงนี่มีเอ็กซอร์ค่ะยิง missile 12 ลูกแบบช่ำๆนะคะ เพราะว่านาซัตไม่ได้อยู่ด้วยแหละไฟนี้มันก็เลยแบบ ง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ โอเคไปต่อเหรอ ฉันว่าแบบโอเคมุนโดไปกันแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวนางซิก ศพต่อไปจะเป็นนางซิกนี่แหละ โอ้โหวีโกโอเคฉันว่าน่าจะจบได้แล้วแหละนาซัตไม่กลับมากันละ ว้าวในที่สุดตานี้ก็จะเป็นตาแรกนะคะที่ฉันเล่นมาแล้วชนะนะคะ โอ้ my god Kai'Sa ชนะเกมแรก
ไปตอแหลกันค่ะ
ถ้าวิ่งตอนออกจากบ้านอ่ะมันจะเป็นการลอยตัวเนาะแต่ว่าแบบปีกมันอ่ะฉันว่ามันดูจางดูไม่ค่อยเห็นชัดเลยถ้าใหญ่หนากว่านี้น่าจะสวยนะเดี๋ยวมาดูท่าวาร์ปกันอีกสักรอบละกัน อันนี้สวยฉ่ำจริงนะคะชอบอยู่ชอบแต่ว่า สิ่งที่ฉันชอบนะก็คือการมีโปโลมาถือผ้าให้นี่แหละ feel แบบจะเธอเล่นผ้าแล้วมีตัวช่วยเป็นแบบโปโลถือผ้าอีกรอบหนึ่งเนาะพอเล่น Kai'Sa ได้ 2-3 ตาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะ เริ่มเข้าใจระยะมันมากขึ้น เอาสิ เอาสิตีระเบิด stack ก็แรงนะคะปล่อยให้ฉันฟรีอ่ะปล่อยให้ฉันฟรีค่ะมีเอ็กซอร์ค่ะมาดี มาดีมีระเบิด stack ค่ะปาไป1แมตช์ double kill ความสวยตั้งแต่ต้นเกมเหรอฝั่งนั้นก็แอบหิวอยู่นะอดุทรงมันไปก่อนเราแล้วนะระวังด้วยนะคะ support กับ AD มันไปก่อนฉันนะนะ โอ๊ยกระโดดมาเลยหรอก็มาดิแกก็มาดิก็มาดิก็มาดิระเบิด stack ฉ่ำนะนี่ระเบิด stack ฉ่ำนะคะ ยังไม่จบอ๋อไม่ก็บังให้ฉันหน่อยบังให้ฉันหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะยิงเอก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  ตานี้คือทรงมาดีมากด้วยความที่ว่าฉันเล่น mage control มาตลอดใช่ไหมล่ะฉันก็ไม่ชอบเล่นแบบ AD ที่ชอบเอาตัวไปคุกคีอ่ะพวกแบบ Kai'Sa ซามิล่าเวนอะไรประมาณเนี้ยโอชิพาย ยังพูดไม่ทันจบเลยค่ะใจเย็นว้ายมันอุ้ยมัน ulti เสีย ulti ไปแล้วแบบนี้ก็เคช นะคะพูดยังไม่ทันจบหรอสงสัยนางจะไม่รู้นะว่าเรามีวาดอยู่ด้านในแต่เธอเปิดเลยหรออุ้ยตายฟิกมันมาช่วยว่ะ ฉันว่าไม่ได้ว่ะเธอ โอ้ยฉันว่าไม่ได้ฉันถอยดีกว่าอุ้ยตายแล้วไม่ได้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 ฉันต้องเดินถอยอย่างเดียวละ เวลาก่อนค่ะนาติลุสคือซิกมันมาช่วยแกงอ่ะ โอเคฉันจะพอ ulti ไปได้ไหม โอเคไม่น่าจะอะไรแล้วเพราะว่าเฮคาริมจัดการหมดละถ้าเป็น AD ประเภทที่ฉันเล่นอยู่บ้างอ่ะจะเป็นพวกรอยิงอยู่แนวหลังๆอ่ะพวกแอชพวกมิฟอร์พวกจิงพวกไซย่าอะไรประมาณเนี้ย AD ที่ไม่ต้องเอาตัวไปประจันหน้ามากอะเนาะพอได้มาฝึกลองเล่น Kai'Sa เนี่ยถือว่าเปิดประสบการณ์ฉันอยู่นะเพราะว่าแบบฉันไม่ค่อยเล่น AD อะไรประเภทแบบนี้ไง โอ้ my gosh อบอบอบถอยโอ้โหมันแฟดอย่างนี้ฉันตายเลยดอก ไม่น่ารอดอ่ะมันแฟดมาคิวฉันเลย นาติโลสลาก่อนนะคะ bye ฉันชอบการ evo skill มากเลยอะติดปีกไปหาผัวค่ะ ฉ่ำสวยมากจึงแอนิเมชันของ skin นะฉันให้ความเห็นไม่ได้นะเพราะว่าฉันไม่เคยเล่น Kai'Sa ร่างคลาสสิกเลยมาถึงฝึกเล่นก็ใส่ skin เลยจ้าก็เลยแบบไม่รู้ว่ามัน smooth หรือไม่ smooth เนาะใครที่ลองเล่น Kai'Sa แล้ว skin นี้ก็สามารถมาคอมเมนต์กันบอกได้นะคะว่าพอใส่เล่น skin เนี่ยมัน pay to win หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวฉันช่วยแบรนด์ตีป้อมดีกว่าเพราะว่าป้อมฉันสู่ขิตในวันที่ดือไปละ มาดิอยู่คนเดียวเหรออยู่คนเดียวเหรอไปตอแหลกันค่ะว้ายนางชิดอยู่โอ้ยฉันคิดว่านางอยู่คนเดียว ถ้าเมื่อกี้อยู่เป้าหมายเดียวเนี่ยเตรียมตัวขิดนะคะ โอ้ด้านบนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันไปช่วยนาติรุตก่อน ถ้านางประมาทนางก็เตรียมตัวขิด แบบเนี้ย แบบเนี้ยจะหนีไปไหนรอด โดดก็ไม่รอดหรอกค่ะ ต้องแบบพยายามเก็บนางบ้างเนาะ ถ้านางเกิดเดี๋ยวฉันก็ คือฉันก็ไม่ใช่เมน Kai'Sa เนาะ ไม่รู้จะไปงัดเทคนิคอะไรสู้กับนางอะถ้า late game ถ้าป่าดีก็คงมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วแหละเนาะเกมนี้นะคะ อุ้ยแต่ว่าโยเนะมา ว้า อุ้ยอย่าบอกนะป่าตาย ฉันจะแก้แค้นให้เธอเองค่ะ มีอีกซอสค่ะ มีอีกซอสค่ะ โอ๊ยนางชิดไม่ดอก Oh my god คืออะไร โอ้แฟดมาเลยเหรอ คือแบบแค้นอะไรเอดีอะคะ คือแลกตัวตายเลยเหรอ เมื่อกี้ว่าเห็นแวบๆนะ แต่ว่าอาจจะวาร์ปกลับไปแล้วล่ะมั้งน่ะ เอ๊ะ ไดอาน่ายังอยู่อีกเหรอ โอ้สงสัยนางรอ อ้าวไม่โดน วาย ขีดไหมนะ ขีดไหมนะ โอ้ยสงสารมาก โดนนางซิกกันซีนเฉย เดี๋ยวเรามาดูการอัปเกรด skill อีกสักรอบกันนะคะ อัปเกรดความสวย ดูกี่ทีก็ชอบอ่ะ สวยดี ต้องรีบไปละ ต้องรีบไปละ อย่างน้อยก็ถ้าได้นางทิศก็น่าจะโอเคนะ ไม่ให้มันเกิด Oh my gosh โอ้โอ้โอ้ระวังไดอาน่าน่าจะมี ulti ไม่ได้อ่ะ ทิศมันก็จะรอยิงอยู่หลังๆด้วย ต้องระวัง โอ้โห ใจเย็นๆนะคะ เล่นใจเย็นๆก่อน โยเนะหรอ อ้าว เราก็คือสไลด์มันหลบได้พอดี เอาไง เอาไงคะ ป่ามันตายแล้วนะ อ่ะ งั้นก็ตีปู โซนไว้ก่อนละกัน แจ็คอยู่ล่างป่าตายยังไงดีคะป่า แล้วแต่ป่าค่ะ ให้ป่างั้นเอาก็เอานะป่ะ โอ้ยโยเนะมา แต่ฉันมีอีกซอส ฉันมีอีกซอส โอ้โห แล้วมา กระตุกจังหวะได้ขายเลียมาก ได้ไหมอ่ะ อย่าไปเอาขนาดนั้นเลยค่ะ ลึกเกินนะ เกมคือแบบตอนนี้ดูซีเรียสทันทีเลยนะคะ ดูตึงทันทีขึ้นมาเลย เอาเหรอ เอาต่อเหรอ โอเคก็ได้ค่ะ เพราะว่าฝั่งนั้น โอ๊ย แต่ป่ามันกำลังเกิดนะ แต่ฉันว่าแบบ ยังไงดีอ่ะ ก็หวังว่าจะไม่สมัยพลาดนะ ตื่นเต้น สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ อย่าสมัยพลาดนะคะ ได้ไหม ได้ไหม โอเค สวยงาม เลิศ ชิบหาย ได้อยู่ไหม โอ้ฉัน โอ้ตัวทองค่ะ แต่ไม่รอดละ ทิ้งฉันเลย ทิ้งฉันเลย ฉันไม่รอดละ ทิ้งเลย ทิ้งเลย ลาก่อย เดี๋ยวหว่านโซนให้ก่อนละกันนะ ฉันว่าน่าจะทันอยู่แหละ มังกร ไปค่ะ เริ่ม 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 ยิง missile 12 ดอกช่ำๆ โอเค ได้แล้วนะคะ มังกร แล้วโดนโยเนะพอดีด้วย วิบวกเลยเหรอ บวกเลยเหรอ ไม่อยากใช้อัน ว้าย แจ็คมา แจ็คมาหลัง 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 ช่วยด้วย ฉันเกือบจะโดนนางตัน เอาเริ่ม อ่ะ นางทิศ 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 หนีรอดไปได้หนึ่งกลุ่มนะคะ ระวังไดอาน่าด้วยนะ ฉันว่านางอาจจะเป็น feel รอเข้าทีเผลอ ulti รวบตบ oh my god แต่ไม่โดน ulti นะจ๊ะ แต่ไม่โดนนะจ๊ะ ตายไหมอ๋อเดี๋ยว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 โอ๊ยอ้า คือจะมาแบบ เกมมันตึง เกมมันยิ่งตึงๆอยู่นะ อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้นะคะ แจ็คมาถอยเลย แบรนด์ถอยระวังนะ โอ้ถ้าทางจะถอยไม่ได้แล้วมั้งนะ เอามาค่ะ มาค่ะ เอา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 ไม่ก็เอาก็เอาพลังสตรีพลังสตรีพลังสตรีนี่ค่ะ bye เอาหรอซิก เกือบเข็ดเดี๋ยวฉันจะพยายามรักษาตำแหน่งของตัวเองให้ดีนะ คือถ้าฉันได้ยิงอ่ะ ฉันยิงแรงอยู่แต่นั่นแหละ ถ้าได้ยิงอ่ะนะ คือก็ไม่ได้เก่ง Kai'Sa นะคะ แต่แบบจะพยายามนะคะเพิ่งเป็นตาที่4เองนะคะ ที่เล่น Kai'Sa เนี่ย ฉันว่าเราอาจจะดักได้อยู่นะมุมเนี้ย นี่ไง เช็คจริงๆด้วยแสดงว่านางไม่ยอม นางจะเอาแน่วะเอาเลยหรอ แรงมากค่ะ Oh my gosh คือแบบ ulti อีซิกแรงเกิน โอ้ย คือยังไม่ได้เข้าเลยค่ะทุกคนเลือดจะเหลือแค่นี้แล้ว โอเค ไม่เป็นไร งั้นช่วยเพื่อนเอา Elder ละกันประโยชน์ฉันอาจจะมีตรงนี้ก็ได้ <laughs> คือเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ฉันไม่ได้เข้าเลย คือเพื่อนจัดการเองกันหมดเลย ฉันโดนอะไรก็ไม่รู้โคตรแรง Oh my god หวังว่าจะไม่ ulti พลาดนะคะ โอเค ทุกคนไม่เป็นไร ถ้าเราได้ Elder แล้ว เราก็เตรียมตัวไปตอแหลกันค่ะ มึงอย่าอยู่เลยค่ะ อีซิกด้วย มึงอย่าอยู่เลยค่ะ เรียบร้อย double kill ความสวย เมื่อเรามี Elder เราจะมั่นนิดนึงนะคะ ฉันว่าเราน่าจะขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่กันทั้ง3ตัว คือเรามี buff Elder ไง เราไม่ได้มี Baron นะคะ เพราะว่าเป็นแบบ ถ้าเราไปเสี่ยงที่จะตีมันจริงๆก็มีเสี่ยงที่เราจะไปตายในป้อม เพราะว่าถ้างั้นเล่น safe ดีกว่า เกมนี้คือมันก็ตึงอยู่นะคะ งั้นเราเล่น play safe ด้วยการมาเอา object ดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวแหละที่ป่าตัดสินใจมาเอา object ก่อนเหรอ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค แล้วแบบนี้ลงมาแบบนี้ก็ นั่นแหละค่ะ ลงมาแบบนี้ก็เตรียมขีดค่ะไปตอแหลกันค่ะ เรียบร้อย สวย ไฟสวยค่ะ ฝั่งนั้นไม่มีใครเดินหลงออกมาเลยนะ นาติรุสก็อยู่ตรงนั้นรอดักอยู่นะคะ โอ้ยโยเนะโอ้ย3ตัวอยู่นั่นนะ โอ้หลายตัวอยู่นั่นนะ ทันเมคันเนี้ย เตรียมตัวไปตอแหลกันค่ะ เตรียมตัวขีด โอ้ my god โอ้ my god อัพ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 ตัวทอง ช่วยด้วย help me help me เอาไปแล้ว ไปแล้ว เกือบตายเพราะความมั่น ขออนุญาตไปเก็บเลือดก่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วพวกเธอ เดี๋ยวฉันเอา Elder รอป่าเลยละกันเนาะ เพราะว่าฉันน่าจะสู้ได้อยู่ ฝั่งนั้นตัว damage อะมันขีดหมดแล้ว พวกทีดไดอาน่าโยเนะอะไรเงี้ย ถ้ายังไงถ้าฝั่งนั้นเข้ามารบกวนไปกันให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันตี Elder คนเดียวฉันน่าจะตีได้อยู่ ไปกันให้ด้วยนะคะ please กันให้หน่อยนะคะ กันให้หน่อย โอ้ยทางนั้นก็เอาคนก่อน เอาคนก่อน โอเค ดีนะที่นางฟิกมันไม่ ulti มาลาดเอลเดอร์ โอ้โห เกือบจะชิบหายวายวอดนะคะเมื่อกี้อ้าเกือบตาย ถ้าจบได้ก็จบเลย เพราะว่าเรามีเอลเดอร์นะคะ ยังไงก็น่าจะเคลียร์คนได้เร็วอยู่แล้วแหละ อย่าอยู่เลยค่ะแฟด น่าเสียดายมันเสียแฟดไปละ โอเค จบละ นี่คือได้จับ Kai'Sa เพราะว่าสุ่ม skin ได้จริงๆนะ เพราะว่าแต่ก่อนคือฉันไม่เล่น Kai'Sa เลยจริงๆ แต่พอมาเล่นจริงๆ ตัวนางก็สนุกอยู่นะ มีมิติอยู่นะคะ ถึงจะแพ้ไปก่อน2ตานะ แล้วก็ค่อยมาชนะที่หลัง2ตา แต่ว่าด้วยความที่ skin มันสวยเนาะ มันก็ทำให้รู้สึกอยากเล่นต่อนั่นแหละ แล้วพวกเธอล่ะคะคิดว่า skin นี้เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้อย่างสุภาพที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิว skin ตัวแม่ตัวมัมอย่าง Crystal Rose Kaisa นะคะ ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย